เอ้ย
ดีค่ะเพื่อเอือค่ะ
ค่ะ ว่าอาร์ตค่ะ
วันนี้เพื่อเอือฟ้าอาจะมารีวิว
สลามค่ะ
สลามนะคะ
นะคะ ก็หาวิดีโอยากมากเลยค่ะ กว่าจะโหลดมาได้นะคะ ก็รอมานานแล้วค่ะ
ตัดคลิปได้นะไอ
อันนี้เป็น EP แรกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ได้แล้ว
คือสลาม
ไประวังมันเป็นสีเขียวเนี่ย
จริงๆนะคะครึ่งกระปุกแบบคือไปผสมอีกอันหนึ่ง ก็เลยมันก็จะเต็มนะคะ
นี่คือสลามมิก
ตอนนี้ฝนตก
เดี๋ยวเรามาออกมันเทออกมากันเดี๋ยวเขาเทออกมา
ตามมิกนะเนี่ย
ก็คือเอาทุกอย่างมารวมกันเลย
เหลว ค่ะ
ทั้งสลามเด็กทั้งสลาม
ถ้าจะแบบ ขอตัดคลิปได้นะ
เอ๊ะแล้วมันมีเร่งวิดีโอ
ฮะ
เร่งวิดีโอ
ลงได้เนี่ย
เร่งวิดีโอ
เร่งวิดีโอไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้
แล้วดี
ไม่รู้เดี๋ยว
แอนถ่ายนะคะ ไม่มีเร่งวิดีโอนะคะ
แล้ว
น่าจะเดี๋ยวแอน
รีได้ไหมรีภาพ
ถ้าจะผ่านได้ถ้าแบบจะเนี่ยถ้าจะตัดได้ ตัดได้ ตัดคลิปได้นะ
เดี๋ยวดูตอน
จะตัดเลยเวล่ะ
เดี๋ยวมาดูตอนที่เอาออกเสร็จกันเลยค่ะ
ตัดเลยเหรอ
ตัดเลย
นี่มันก็เสร็จแล้วนะ
มันต้องตัดแล้ว
ไม่ต้องตัดแล้ว
เอ๊ะถ้าจะรีต้องทำให้มันเสร็จเร็วๆเหรอ
แล้ว NI เร็วๆช้าๆก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันไม่มีกำจัดไง
ห้ามเกิน15 นาทีใช่ไหม
แล้วแต่
เกินได้เกิน 15ได้
เกินนี้ก็ได้
นี่ค่ะ
เอาไว้แบบเล่น
เดี๋ยว NI ต้องตั้งชื่อคลิปด้วยเนี่ย
NI คลาสชิชแนลกับ NI New Toy
แล้วก็นั่งชื่อคลิปนะ ชื่อคลิปว่ารีวิวสลามใช่ไหม
ไม่เอาคลิปไหน
บอกว่านี่ ตั้ง อันนี้นะคะชื่อคลิปคือสลามมิกค่ะ
เย้
เอ๊ะแต่ชื่อของ NI อ่ะ เอือสะอาดไม่ใช่ชื่อของ NI อ่ะเป็น NI New Toy ช่อง
NI
NI New Toy ช่อง NI ค่ะคิชแนลก็จะมีช่องของ NI ค่ะก็จะมีช่อง NI New Toy กับ NI คณะคิด Channel
Channel
เดี๋ยวมาดูเสียงจิ้มกันใกล้ๆกันเลยค่ะ
ยังไม่บอกค่ะ Channel นะ NI Future นะ
ไม่ใช่ NI คณะคิด Channel นะ NI จะเอาอะไรนะ NI อะไรนะ
มันไม่ใช่อ่ะ มันเป็นนี่ <coughs> NI ลิงจิ้ง And I feel folly ค่ะ
N I
Feel
feel for Lee
ลี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ฟิล์มพี่ฟิลนะ feel folly
ฟิลฟอรี่
น้องฟิลอ่ะ น้องฟิ ล
N I ฟิลฟอรี่
ฟิลฟอรี่ นี่ค่ะอุ้ยคัน
เรามาดูเสียงจิ้มแล้วแผ่เราจะได้จบคลิปเลย คลิปนี้เร่งไม่ให้ยาวขึ้นเลยนะคะ
หนึ่งสองสาม
ซัก
แพ้กัน ถึงจริงก็ฟินมากแพ้นะ
ลุกเลยลุกเลยลุกเลย
ขอลึกนะคะ โอ๊ยเจ็บ อ่ะ ต้องใช้ความรุนแรงนะ อ่ะนะคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เร็วเลยเอาเลยเอาเลย ยืดมาก
โอ้ นะคะ
แล้วก็มีน้องจีจี้นะคะ ช่องหมาน้อยจิ้มลิ้มนะคะ
กับช่องจีจี้นิวทอยค่ะ ไป3คนเหมือนกัน
แล้วแก่จีจี้ จีจี้พี่บี้แบสซี่นะคะ ดูข้างหลังค่ะหันไปดูได้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นพี่บี้ไหมพี่บี้อยู่ใต้โต๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเก็บไปนะคะ นี่ซึ่งจะสามารถพับอันนี้ออกเลย
คลิปนี้จะเร่งไม่ได้ให้ยาวขึ้นนะคะ
ได้5 นาทีแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ EP แรก
EP
ใช่ EP แรก 1 2 3 EP แรก ก็สำหรับคลิปนะคะ ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย แอนเนี่ยตอนที่พวก